เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคน พบกับผมอีกแล้ว MG Big และในวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเกม Seven Knights กัน วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการฟาร์มมอน ฟาร์มเงิน ฟาร์มบี้ให้มันเหลือกินเหลือใช้กัน เพราะบางคนมันประสบปัญหากับ เฮ้ย มอนไม่พอ ทำให้ฟาร์มบี้ไม่ได้ บางคนไม่มีบี้ใช้ บางคนไม่มีเงินใช้ ฟาร์มยังไงดี จัดทีมยังไงดี เดี๋ยวเรามาดูกัน ในการจัดทีมฟาร์มมอนนะผมเราก็มาดูที่อัศวินของเราว่ามีอัศวินตัวไหนอ่ะมันสามารถออก2 skill ได้มั่งทั้ง skill บน skill ล่างเป็น skill หมู่ทั้ง2 skill อาจจะเป็นเบลเลก้าอาจจะเป็นเจฟอาจจะเป็นเอเรียลก็ได้ของผมจะมีเบลเลก้าผมก็เอาเบลเลก้าลงทีมไปหมายเลข5โอเคเสร็จแล้วอีกตัวละครหนึ่งจะเป็นตัวละคร ยอดฮิตกันที่เอาไว้ลด พลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามเช่นยูริเช่น เอสหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดออก จัดลงทีมไปที่หมายเลข4ครับผม เสร็จแล้วหมายเลข1 2 3เราอะ เอาไว้ใส่ ตัวละคร monster ที่เราต้องการฟาร์ม อย่างต่อมาที่เราต้องการก็คือรูปแบบทีมและ skill ติดตัวผู้เล่นรูปแบบทีมนี่ผมแนะนำให้เป็น รูปแบบป้องกัน หน้า4หลัง1มีเท่าไหร่มีตังเท่าไหร่ใส่ไปเลยคุ้มค่ามากตัวนี้ มันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น และอีกตัวหนึ่งก็คือ skill ติดตัวผู้เล่นนะผม skill ติดตัวผู้เล่นนี่ต้องใช้บี้ในการปลดล็อก หรือเลเวลถึงแต่ผมแนะนำเอาบี้ปลดล็อกกันแหละไม่มีใครแบบว่าโอ้โหกว่าจะเลเวล75กว่าจะเลเวล ทะลุกว่าจะเลเวลปลดล็อกแต่ละ skill ใช้เวลานาน แนะนำครับผมมีบี้เท่าไหร่ได้บี้จากกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้อย่าเอาไปเปิดตัวเล่น เอามา up skill ในด้านการฟาร์มหามอนนะผมมันจะมีอยู่ map หนึ่งฟาร์มเท่าไหร่มอนก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบว่ามอนเลเวลตันเลเวลตันก็มาเลเวลตันก็มามอนหมุนมอนหมุนไวมากผมขอแนะนำ map นี้เลย โดยส่วนตัวแล้วผมจะใช้ map เบอร์ map ยากนะ map ยากที่20ฟาร์มที่ตกทีฟาร์มทีตกทีอ่ะลองดูกันรอบนี้มันจะตกหรือเปล่า1 2 3กดแค่นี้เอง เราจะเห็นว่าครับผมเมื่อ passive เต็มแล้วครับผมเราจะใช้แค่ wave ละ1 skill ตาย wave ละ1 skill ตายเบลิก้านี่มันไม่ต้องเลเวล38นะ แค่30ก็ตายแล้ว wave เดียวถ้าคุณอัพ passive เต็มครับผมแล้วก็รูปแบบทีมเต็มยังไงก็ตายเชื่อผม โอ้รอบนี้มอนไม่ตกครับผมไม่เป็นไรรอบหน้ายังมีแต่ฟาร์มแบบนี้ผมขอการันตีเลยมอนตกแน่นอน 100% ก่อนที่จะไอ้พวกนี้จะเลเวล30ยังไงก็ตกอย่างน้อย1ตัวอะ ส่วนเทคนิคการฟาร์มตังครับผมก็ให้เราดองกุญแจไว้เยอะๆครับผมดองกุญแจที่ได้จากการเช็คชื่อกิลด์จากกิจกรรมจาก quest รายวันนะผม quest รายวันอยู่นี่ โอเค จาก quest รายวันจาก
There are more quests left to achieve.
quest รายสัปดาห์ ให้เราเอามาดองไว้เอามาดองไว้ทำไมครับผมเอามาดองไว้อัดใส่ทีเดียวเลยอัดใส่ช่วง hot time hot time คืออะไร hot time คือช่วงเวลาที่มีกิจกรรมตังคูณ2 drop คูณ2หรืออะไรพวกนี้ ส่วน hot time ที่เราจะฟาร์มกันก็คือช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มช่วงนี้เป็นเวลาหาตังค์ที่แบบว่าไวมากแต่ช่วงที่ฟาร์มตังค์ครับผมพยายามอย่ากดออกมาทีเดียวหมดเลยกุญแจเนี้ยมี40 10 40อย่างเงี้ยคุณอย่าเพิ่งกดออกมาทีเดียวทั้งหมดเลยอย่าไปกดรับทั้งหมดกดออกมาแค่รับแค่ช่องเดียวก็พอสมมติ คุณรับแค่40คุณก็ใช้แค่40นั้นดอกให้หมดก่อนแล้วคุณค่อยกดเพิ่มถ้ามันหมดแล้ว ส่วน map ในการฟาร์มผมก็ขอแนะนำ map 71 71 ตอน hot time ครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรคุ้มค่าบางคนของฟูๆหน่อยของแบบว่าเอ้ยเราแบบมีของดีๆหน่อยเจาะ skill เจาะช่องแล้วอะไรพวกนี้ก็ไปฟาร์มที่ map 79 ได้แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ทั่วไปผมขอแนะนำฟาร์ม map 71 ทำไมเหรอผมเพราะ map 71 เนี่ย เป็นตัวละครที่แบบว่าฟาร์มง่ายมาก wave เดียวตายตลอดอ่ะเดี๋ยวกดให้ดู wave เดียวตายยังไง แบบเดิมครับผม3 skill 1 2 3 ตายแน่นอนขอย้ำตรงนี้นะว่าไอ ตัวหลังครับผมไม่จำเป็นต้อง limit break ครับผมเพียงแต่ว่าคุณแค่เจาะช่อง ใส่อาวุธให้มันเพิ่มสักช่องหนึ่งยังไงก็ตายแน่นอน 100% นะผม ส่วนตัวยูริอาจจะเอา S มายืนก็ได้ครับผมเพื่อลด damage ไม่ใช่ดิเพื่อลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้าม wave เดียวตาย wave เดียวตายตัวนี้ผมเราจะมาดูวินาทีกันว่าใช้เวลา wave ใช้เวลา map หนึ่งอะประมาณกี่วินาที37 วิ37 วิแค่นี้เองครับผมเราก็จะจบ mission หนึ่งแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ ส่วนทางด้านการฟาร์มหาบี้ผมก็ขอแนะนำ map ที่ผมเคยแนะนำไปแล้ว map 20ทำไมต้องเป็น map 20เพราะว่า map 20เนี่ย wave แรกจะมี5ตัว wave ที่2ก็จะมี5ตัว wave ที่3จะมี5ตัว แล้วมันจะได้บี้ต่างจาก map อื่นยังไงเหรอ มันได้บี้เท่ากับ map อื่นนะผมเพียงแต่ว่ามันจะได้ส่วนใน quest นะผมนี่ quest มันจะได้ส่วนของ quest ว่า
Collect your reward to proceed to the next quest.
นี่ กำจัด มอน กี่ตัว จะได้ตังค์เท่าไหร่กำจัดไม่ใช่ดิได้บี้เท่าไหร่กำจัดมอนเพิ่มเท่าไหร่จะได้บี้เท่าไหร่กำจัดมอนบอสเท่าไหร่จะได้บี้เท่าไหร่ ซึ่งเราจะได้ส่วนของตรงนี้ครับผมเพิ่ม ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งครับผมก็น่าจะรู้แล้วหลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วแหละเป็นเทคนิคที่ใช้ค่าชื่อเสียงครับผม ในการซื้อแจหรือซื้อมอนเพิ่มเพื่อที่ว่า เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปสมมติเราฟาร์มมอนแล้วมอนมันไม่ตกสักทีเฮ้ยแม่งมอนเหลือแค่2ตัวมันมีแค่2ตัวทำยังไงดีกลัวฟาร์มไม่ทันเราก็ไปกดซื้อครับผมกดไปเลยตรง
Hello, welcome to my shop.
นี้ หรือจะไปกด พวกนี้ก็ได้ถ้าเวลา
How may I help you?
cooldown เรียกฟรีเสร็จครับผมแล้วก็กดไปเลย cooldown ตัวฟรี เอานี่ค่าชื่อเสียง30ครับผมกดซื้อไปตัวหนึ่งครับผมเพื่อจะไปเติมเต็มช่องที่เหลือที่เราแบบว่าขาดหายไป หรือแบบว่าใครแบบว่าเอ้ย hot time ครับผมช่วง hot time จะฟาร์มเงินนะผมเราก็ไปกดซื้อเลยกุญแจ10ชิ้นใช้ค่าชื่อเสียง101ก็จบ trick ดีไปอีก trick หนึ่งครับผม และเพื่อนๆที่อยากให้ทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปผมก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์ได้เลยครับผมถ้าแบบว่า request กันเข้ามาผมก็จะทำให้ ถึงผมมีความรู้ไม่ค่อยเยอะเกี่ยวกับเกมนี้แต่ก็เป็นผู้เล่นในระดับหนึ่งที่เล่นเกมนี้มายาวนานแล้วก็ชอบเกมนี้เป็นพิเศษ ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมโอเคบ๊ายบาย